สวัสดีครับ รีวิว Keeway Superlight นะครับ รถคันนี้รถปี 17 นะครับ คันนี้รถสวยเดิมนะครับ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ รถใช้น้อยนะครับ ไมล์วิ่งไปแค่ 17,900 โลนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ เจ้าของซื้อมามือหนึ่งนะครับ มีแต่งกระเป๋าหลังนะครับ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี 67 นะครับ กรกฎาคม 67 นะครับ ใช้ไปยาวๆนะครับ สดๆนะครับคันนี้ ฟังเสียงเครื่องนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนะครับ นนทบุรีนะครับ มีหน้าร้านนะครับ ส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ เก็บปลายทางได้นะครับ ติดต่อ 085-109-4650 ขอบคุณครับ